ฉันคณาวันมีสว่างค่ะฉันเป็นมะเร็งมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะผ่าตัดมาแล้ว2 ครั้งที่โรงพยาบาลตำรวจจ้ะ ก็ผ่าตัดครั้งแรกตัดไปแค่4 นิ้ว แล้วก็พออยู่มาได้สัก 2-3 ปีได้ละมั้งมันมีอาการอีกก็ไปตรวจใหม่แล้วหมอบอกตัดอีก10 นิ้วจ้ะเป็น14 นิ้ว ดิฉันก็อยู่มาหมอบอกอยู่ได้ประมาณ5 ปี พอพักหลังมีอาการอีกแล้วจ้ะทานข้าวไม่ได้เลยแน่นในท้องท้องก็อ้วนขึ้นมาแต่มันมีอาการแบบผิดปกติอะค่ะแล้วคุณหมอก็ส่องกล้องใหม่พอส่องกล้องใหม่ก็ให้ยาฆ่าเชื้อดิฉันก็ทานยาฆ่าเชื้อ พอทานไปแล้วผมร่วงหมดเลยจ้ะ หมอก็บอกว่าคุณอาจจะแพ้ ยาฆ่าเชื้อนะคะ เพราะว่าทีนี้มันก็ต้องจำใจทานนะเพราะไม่ทานเดี๋ยวก็อายุก็จะไม่อยู่แล้ว พอ3 เดือนหมอนัดให้ไปส่องกล้องครั้งหนึ่ง พอส่องกล้องหมอบอกว่าคุณจะต้อง ผ่าตัด ม้าม เพราะลุกลามไปที่ม้าม แล้วฉันก็บอกว่าผมไม่ผ่าแล้วเพราะอายุเยอะแล้วหมอก็บอกว่าแล้วคุณทำยังไงล่ะ ก็ให้ยามาทานฉันทานยาไปลุกไม่ได้เลยนอน ผมก็ร่วงตายสายตาก็ไม่เห็นอะไรมันชักจะไปแล้วอะ แล้วเสร็จแล้วก็มาหลานก็แนะนำว่า ลองเอา BetaG ไปทานซิจากบริษัทเลยแล้วเสร็จแล้วพอกลับไปบ้านนอนพอเช้ามามือฉันหายชาทุกวันนี้หายหมดแล้วจ้ะ
ปรบมือค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ทานไปเรื่อยๆมาซื้อ BetaG ไป2 ขวด ก็ทานหมด2 ขวดแล้วก็ไปส่องกล้องใหม่อีกที่ศูนย์มะเร็งชลบุรีจ้ะ พอไปส่องกล้องครั้งหลังอาจารย์คะดิฉันเป็นมะเร็งขึ้นอีกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าคุณไม่เป็นแล้วนะคุณน่ะหายดีผมดีใจด้วยนะที่คุณไม่เป็นมะเร็ง BetaG ดีจริงๆ